สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมไปหาหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่นี่จะมาแกงเที่ยงจ้า แกงเที่ยงซุ่มกัน มื้อนี้สิมีอันการซุ่มแซวแกงหน่อไม้เที่ยงจ้ะ สิถักฟอย สิถ่ายคลิปถักฟอยให้เบิ่งนำพี่น้อง ถักไม้กวาด เดี๋ยวตอนแกงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้คุณยายซ่อมอยู่ คุณยายซ่อมงามงาม หน่อไม้ไร่เป็นหน่อไม้ยอดฮิตของคนอีสานแถวบ้านป้าแอมเด้อ หม่องอื่นบ่รู้ว่าเขานิยมกินบ่ แต่บ้านป้าแอมนี่สินิยมกินหน่อไม้ไร่ในยามนี้เป็นฤดูกินหน่อไม้ไร่ ปีละเทื่อพี่น้อง มีให้กินปีละครั้ง แซ่บ มันสิอ่อนแต่มันสิแซ่บ แซ่บกว่าหน่อไม้อันอื่นจ้า นี่นะ งาม งามงามแท้ สวยจริงๆ พุ้นนะ ซ่อมแล้วก็ดิ แกงเหลือแกงป้าแอมก็สิต้มกินพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นก็สิจักหมก เพิ่นอยากกินหมก ยายเพิ่นสิหมกเองได้คุณน้ำพริก เฮาต้องไปหาเอาอุปกรณ์ให้ลาวได้นี่ ย่านาง ขึ้นไปเก็บเอาในกกคราวเดียว อู้ เต็มกะต่าลงมาเลยนะ ย่านางเฮานะ งามงามแฮง หูดแฮงแตก
จักทิ้งเพิ่มไงก็บ่ดับบ่
ในไส โอ้ย มันละลายเครือแท้ยาย มันละลายแท้ ยับยางอยู่หั่นนะ เฮ้อ บงแม่งบ่ งามแท้เฮ้ย โอ้ย คันแม่นเอาหลายก็นี่นะ ห่วย บ่ได้ว่าแหละ ไปบ่เหิง มีแต่คนมักง่ายเอาขยะไปถิ่มทางลุ่มนะ เลยบ่ได้เอา หน่องามงามกักสากอยู่ เทิงๆ นั่นบ่มีดอกขยะนะ
หายขยะกับขยะก็เออถึงขยะ
กะยางละยายมันขี้เดียด มึงเหลียวเห็นเบิดคู่อัน อู้ มันหลายอีหลีได้ยาย เจ้าบ่ได้ทันได้ไปเห็นดอกเดียวนี่ฮะวะ มันบ่ได้คือแต่เก่าแหละ แต่เก่าเฮาย่างไปหน้านั่น เก็บเห็ดไปนำทางในโลก แคมทาง เก็บเห็ดไข่เห็ดเคย คู่มื้อนี่นะเห็ดกักซ่าเขายังบ่กล้าเก็บ เขายังบ่กล้ากิน ขยะมันน่าเกลียดแฮง มันมีเบิดคู่อันได้ยายขยะนะ โอ้ย ตาหน่าย
ประกาศให้มันมาเก็บ
โอ้ยเนาะ เสร็จแล้วได้
บ่ได้ทิ้งขยะใส่นะ มาเก็บกินเด้อ อย่าไปเก็บหม่องอื่นได้
จักผวยถิ่ม ของบ่จัก
ก็สิฮู้เองมันแหละ
ของบ่ได้จักคนทางอื่นพุ้น มาหาเห็ดแล้วเอามาถิ่มพร้อมใส่รถใหญ่มา บ่จบก็บ่จบแท้ๆ โอ้ย อย่าเว้าเถาะ แต่ย่างเฮาบ่ได้กินหม่องนั้น เฮาไปหากินหม่องใหม่ละ หม่อง